กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้รับ Action Figure ตัวหนึ่งมานะครับ Naughty or Nice นี่ครับ เห็นไหมครับ จะเป็น figure ลุง Santa Claus นะครับ ในชุด Santa สีแดงนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเขียนว่า Adult Collectible Not a Toy อายุ สิบสี่ บวกนะครับ และตัวนี้ที่ผมได้มานะครับก็เป็น Classic Santa นะครับ ซึ่งก็เป็นงานแบบ Exclusive ของทาง Big Bad Toy Store นะครับและรายการผลิตอันนี้นะครับก็เป็นของ Fresh Monkey Fiction นะครับ ซึ่งผมไม่เคยสัมผัสงานของ Fresh Monkey มาก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บเกี่ยวกับพวก Santa Claus นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขามี Naughty หรือ Nice นะครับ ก็คือเลวหรือดีอะไรประมาณนั้นเนาะ ซึ่งผมก็ได้มาเป็นตัวดีนะครับ ตัวนี้จะเป็น Classic Santa นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ เอส จี ที Santa มีมอ Santa มีตัวเป็นไซบอร์ก Santa แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Santa ปลอมนะฮะ พร้อมทั้งมีอีกตัวหนึ่งก็เป็นโจรสลัด Santa ด้วยกันนะครับ นี่ครับ เขาบอกว่าให้สะสมให้ครบนะครับ สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท fresh monkey fiction ดอท คอม นะครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาดูเจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัว Classic Santa นะครับ ซึ่งตามธรรมเนียมนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ทุกๆวันคริสต์มาสของทุกๆปีนะครับ ผมก็จะพยายามถ่ายเป็น photo set เกี่ยวกับงานคริสต์มาสนะครับ แต่ว่าปีนี้ครับ พอดีว่าเจ้างานของ Fresh Monkey ได้ออกลุง Santa Claus เป็น Classic Version มานะครับ ก็ได้ถือโอกาสในการ pre-order มา แล้วก็สินค้าก็มาก่อนวันคริสต์มาสไม่กี่วันนะครับ วันนี้ก็เลยได้เอามาให้เพื่อนๆดูนะฮะ และนี่ก็คือองค์รวมนะครับ ก็จะเป็น Action Figure ลุง Santa Claus ที่มีความสูงประมาณ หก นิ้วกว่าๆนะครับ แล้วก็อยู่ในถาดพลาสติก พร้อมทั้งมีอุปกรณ์แถมมาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซองพลาสติกใสๆนะฮะ มีมือมาเปลี่ยนให้ มีฐานนะครับ เขียนว่า Naughty or Nice นะครับ อันนี้น่าจะเป็นจานอาหารนะครับ แล้วก็มีขนม มีแก้วมาให้นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ในตัวถาดพลาสติกก็จะถูกรัดเอาไว้ด้วยลวด แล้วก็เส้นยางแบบนี้นะครับ คล้ายๆเหมือนงานของพวกเนก้านะฮะ นี่ครับ ด้าน ด้านล่างที่เท้าก็จะเป็นลวดใช่ไหมครับ ก็เราก็จัดการแกะพวกนี้ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะป้องกันไม่ให้ตัว figure หลุดออกจากถาดแล้วก็ไปชนกับขอบกล่องพลาสติกอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เป็นการยึด action figure ของงานทางฝั่งอเมริกานะครับ และนี่ครับก็คือเป็นลุง Santa Claus ที่เรากำลังตามหาอยู่ใช่ไหมครับ ส่วนหมวกก็สามารถถอดออกมาได้นะครับ แล้วก็ศีรษะก็โล้นล้านเลี่ยน <laughs> อย่างนี้นะครับ แต่ในส่วนคอนะครับ มันจะรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะหันซ้ายหันขวาได้ นั่นก็เพราะว่าเคราของลุง Santa ครับ จะมาค้ำอยู่ตรงหน้าอกอย่างนี้นะครับ ก็จะแน่นๆนะฮะ อ่ามาดูที่แขนดีกว่านะครับ ที่แขนก็สามารถง้างได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นข้อต่อแบบนี้ครับ ด้านในตรงหัวไหล่จะสังเกตเห็นว่าเป็นลูกบอลจอยกลมๆอยู่ด้วยนะครับ คือมีความรู้สึกว่างานของ Fresh Monkey นะครับ จุดขยับอาจจะทำได้ไม่ดีเท่างานของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่ามันก็เป็น Action Figure ที่รู้สึกว่ามีคุณค่าเหมาะสำหรับการเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็รายละเอียดพร้อมทั้งอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ มันก็เหมาะที่จะเก็บสะสมในช่วงเทศกาลเทศกาลหนึ่งอย่างเช่นคริสต์มาสอย่างนี้นะครับ ก็เราสามารถหยิบเอา Action Figure ของเราไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาจัดงานคริสต์มาสหรืออาจจะหยิบจับเอา Action Figure ในบ้านนะครับ มาถ่ายรูปเซตเป็นงานคริสต์มาสก็ได้นะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับข้อต่อตรงในส่วนของต้นขานะครับ แล้วก็หัวเข่าอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ขยับได้ในประมาณหนึ่งนะฮะนี่ครับ หัวเข่าก็พับลงได้ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ช่องต่อรอยต่อก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีนะครับ รองเท้าก็สวยงามนะครับ สามารถพับเท้าขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ นี่ฮะ สีดำ สีทอง สีแดง สีขาวนะครับ มันตัดกันทำให้ดูสวยงามจริงๆนะฮะ เออ นะครับ ผมก็รู้สึกว่าชอบนะ มีการจับที่รู้สึกเต็มไม้เต็มมือดีนะครับ นี่ครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้กันนะครับ ก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีรู ไม่มีอะไรให้เอาไปปักนะครับ เราก็สามารถวางได้แบบนี้เลยฮะ เห็นไหมครับ ขนาดใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ นี่สวยงามเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นหมวก santa คลอสนะครับ ก็จะเป็นยางแบบนิ่มๆอย่างนี้นะครับ ก็สามารถนำไปใส่ให้กับลุง santa หรือจะเอาไปใส่ให้ action figure ตัวอื่นก็ได้นะ เอาไว้ถ่ายรูปสวยๆเนาะ คราวนี้มาดูครับ อุปกรณ์ที่แถมมาให้ อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกล่องของขวัญใช่ไหมครับ กล่องของขวัญสีแดงแล้วก็คาดด้วยริบบิ้นสีเขียวนะฮะ แต่ว่าริบบิ้นนี้ไม่ได้คาดมาด้านล่างด้วยนะ แค่แบบท่อนหนึ่งนะฮะ แล้วก็อันนี้เปิดได้ไหมฮะ เหมือนมันจะเป็นสองชิ้นนะ แต่ว่าผมพยายามดึงดูแล้วนะครับ มันเหมือนมันจะไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แล้วกันนะฮะ นี่ฮะ เออ แข็งๆ ก็ไม่น่าจะแกะได้เนาะ ก็เอาไว้เป็น prop นะครับ เอาไว้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ มาดูชิ้นต่อไปครับ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกระดาษที่เขียนรายชื่อของเด็กๆที่ลุง santa จะเอาของขวัญไปส่งให้นะครับ ก็จะเป็นม้วนกระดาษอย่างนี้ เราก็สามารถนำไปใส่ได้ตรงบริเวณที่มือนะครับ นี่ฮะ ที่มือของลุง santa ก็จะมีเป็นช่องให้จับพอดีนะครับ เราก็สามารถเอา prop อันนี้ไปใส่ได้นะครับ ต่อมาครับนี่มาดูใบหน้าอีกหนึ่งอันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือนี่ครับมีตานะครับที่ทำเป็นส่งซิกตากระพริบตาอยู่ข้างหนึ่งนะฮะแหม ดูเฟี้ยวเหลือเกินนะลุงนะครับแล้วก็ตรงบอลจอยที่ตรงศีรษะก็ค่อนข้างที่จะที่จะใหญ่เลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องมีเปลี่ยนศีรษะนะครับถ้าเกิดเราอยากจะถ่ายรูปให้แบบมันได้หลากหลายอารมณ์นะครับ ชิ้นต่อมานะครับจะอยู่ในซองแล้วนะครับอันนี้จะเป็นถุงพลาสติกก็ไม่ได้ว่าเป็นถุงซิปล็อกแล้วก็ไม่ได้ ฝังไว้ในถาดพลาสติกนะครับก็จะเป็นถุงแยกมาเลยอันนี้จะเป็นฐานที่ตั้งนะครับเขียนว่า naugty or nice นะครับซึ่งจะมีเป็นแกนลักษณะแปดเหลี่ยมเพื่อที่จะเอามายึดติดกับรองเท้าบูทของลุง santa นะครับ นี่ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเอาวางโชว์ในตู้สวยๆก็ใส่ฐานนี้ไว้ได้นะสวยงามครับ แล้วก็สิ่งที่ให้มานะครับก็จะมีเป็น อุปกรณ์พวกจานพวกแก้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแก้วใสๆนะครับ ก็เป็น prop ที่ให้มานะครับแล้วก็จะมีเป็นจานหนึ่งใบนะครับสีขาวแบบนี้ครับ อืม คราวนี้เราจะเอาอะไรใส่จานครับ แน่นอนนะครับว่าเขาให้อันนี้มาครับ นี่อันเล็กๆกลมๆนะครับ มันคล้ายๆกับ ขนมแครกเกอร์หรืออะไรสักอย่างนะครับก็ให้มาด้วยกันทั้งหมดสองอันนะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ในจานก่อนเนาะ อันนี้ <laughs> เออนะครับก็เป็นเป็นนิ้วชี้นะครับ มือขวาชี้นิ้วไปด้านหน้าแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจจะเป็นถ้วยนมหรือเป็นอะไรไม่แน่ใจนะ ให้มานะครับ นี่ครับก็เป็นแครกเกอร์อีกอันหนึ่งนะครับทำออกมาสองชิ้นด้วยกันนะครับ ก็สามารถนำไปใส่ในจานเป็น prop ได้นะครับ จริงๆคริสต์มาสมันต้องมีอะไรบ้างฮะมันต้องมีไก่งวงมีต้นสน มีพวกแท่ง fancy stick ใช่ไหมครับแล้วก็นี่เป็นมือนะฮะ เพื่อนๆสายถ่ายรูปก็น่าจะถูกใจนะครับเพราะว่าเราสามารถเอาลุง santa ของเรานะครับไปถ่ายรูปพร้อมทั้งมีอุปกรณ์แบบนี้ครับสามารถจัดเป็นคล้ายๆว่าเป็นห้องที่มีเตาผิงใช่ไหมครับแล้วก็มีต้นคริสต์มาส แล้วก็มีการเซตโต๊ะเป็นงานเลี้ยงเฉลิมฉลองนะครับถ่ายรูปออกมาจัดแสงออกมาได้ feel อารมณ์ที่สวยงามนะครับแล้วก็มันเป็น feel ที่ทำให้นึกถึงความอบอุ่นในงานเทศกาลคริสต์มาสนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะครับเอาเป็นตัวอย่างเนาะว่าเจ้าลุง santa จะทำให้ feel ในการถ่ายรูปอารมณ์คริสต์มาสมันเป็นแบบไหนครับไปดูกันเลยครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Action Figure จาก Fresh Monkey ตัว Classic Santa นะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาสะสมกันได้นะครับ ช่วงนี้เทศกาลคริสต์มาสมาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเก็บสะสม Action Figure นะครับ แล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ